อนุมูลอิสระนะครับ เป็นเพชฌฆาตเงียบคร่าชีวิตคนไทยและคนทั้งโลกมานับไม่ถ้วนแล้วครับ อนุมูลอิสระคืออะไร อนุมูลอิสระก็คือเซลล์ที่ไม่เสถียรนะครับ ประจุลบในเซลล์เนี่ยมันหลุดไป เมื่อมันหลุดไป มันก็จำเป็นที่จะต้องไปแย่งเซลล์ตัวอื่นๆ มันเกิดครั้งหนึ่งเป็นร้อยร้อยล้านตัวนะครับ ก็ทำให้เซลล์ตัวอื่นเนี่ยไม่เสถียรไปด้วย เซลล์ตัวอื่นก็จะไปแย่งกลุ่มอื่นๆต่อไป มันมีโอกาสที่จะนำไปสู่ความเสี่ยงในการที่จะเกิดเนื้องอกและก็มะเร็งขึ้นมาด้วย ทำให้เกิดการอักเสบและการทำลายเนื้อเยื่อ ในระยะยาวเนี่ยมีผลต่อความเสื่อมและก็การแก่ของเซลล์ ส่งผลให้เกิดโรคเรื้อรังชนิดไม่ติดต่อพวก NCD นะครับ เบาหวาน ความดัน หัวใจ มะเร็ง แม้กระทั่งสมอง โรคอัลไซเมอร์ที่เราได้ยินกันมาเมื่อไม่กี่ปีนี้ ชีวิตติดน้ำนะครับเรื่องราวของน้ำดีๆที่คุณอาจไม่เคยรู้กับผม CJ KangenSiam ครับ วันนี้เราจะว่าด้วยเรื่องอนุมูลอิสระครับ ซึ่งไม่ใช่ความลับอะไร เพียงแต่เราอาจจะยังไม่รู้เท่านั้นเองครับ ว่าเราจะแก้สิ่งเหล่านี้ได้อย่างไร เราจะช่วยร่างกายของเราเพื่อที่จะลดอนุมูลอิสระได้อย่างไร แล้วร่างกายของเราเนี่ยได้รับอนุมูลอิสระมาจากทางไหนบ้าง มีอยู่2ทางครับจากภายในร่างกายของเรากับภายนอกร่างกาย ภายในร่างกายเนี่ยเริ่มต้นจากการหายใจก่อนเลย เราหายใจตลอดทั้งวันนะครับ การเผาผลาญอาหารในร่างกายเรา ซึ่งมีอยู่ตลอดทั้งวันเช่นเดียวกัน หากว่าเราไม่ได้รับเติมเข้าไป แน่นอนมันก็จะเกิดปฏิกิริยานี้ อย่างที่2ก็คือระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายของเราเนี่ยเกิดขึ้นจากการฆ่าเชื้อโรคของเซลล์เม็ดเลือดขาวเรานั่นเองครับ ส่วนที่เป็นอนุมูลอิสระที่เรารับจากภายนอกเนี่ยไล่ไปตั้งแต่แดดนะครับ รังสี UV ฝุ่นควัน ท่อไอเสียมลพิษต่างๆในอากาศ รวมไปถึงอาหารที่เรากินที่มันมีแร่ธาตุเหล็กมากเกินไป มีการเผาไหม้มากเกินไป เช่นอาหารปิ้งย่างอย่างนี้เป็นต้น สิ่งเหล่านี้ล่ะครับทำให้เกิดอนุมูลอิสระ ข่าวดีครับ ร่างกายของเราเนี่ยจริงๆแล้วสามารถที่จะสร้างสารต้านอนุมูลอิสระขึ้นได้เองอยู่แล้วนะครับ แต่ไม่เพียงพอ นี่คือปัญหาครับ เราเองเนี่ยต้องช่วยร่างกายของเรา เรารู้กันดีอยู่แล้วนะครับว่าผักผลไม้หลายๆชนิดเนี่ยช่วยต้านอนุมูลอิสระ แต่เราเองบางครั้งก็ไม่สามารถที่จะรับประทานมันได้มากเพียงพอ แต่สิ่งหนึ่งที่เราสามารถทำได้ตลอดทั้งวัน แล้วร่างกายก็ต้องการด้วย นั่นคือการดื่มน้ำ ทำไมเราไม่เลือกดื่มน้ำที่มีสารต้านอนุมูลอิสระล่ะครับมันง่ายและมันดีและมันมีประโยชน์มากที่สุดในโลกเลยนะครับ การลดอนุมูลอิสระในร่างกายเนี่ยก็เท่ากับการลดความเสี่ยงในการเป็นโรคร้าย อนุมูลอิสระนี่ไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะครับ มันทำลายเยื่อหุ้มเซลล์ครับทำลาย DNA ของเรา มันทำให้เกิดความเสื่อมกับเซลล์ของเราโดยตรงเลย ในร่างกายของเราเนี่ยมีเซลล์จำนวนหลายสิบล้านล้านเซลล์เลยครับ มีการผลิตใหม่อยู่ตลอดเวลา แต่แน่นอนมันผลิตไม่ทัน มันก็เหมือนเวลาเราไปกู้แบงก์มา กู้มา 1 ล้านบาท แล้วเราก็ใช้คืนไปแค่ 100 บาท ในระยะเวลา 10 ปี 20 ปี คุณไม่สามารถผ่อนหมดแน่นอน และเมื่อถึงวันนั้นจริงๆ ร่างกายเราก็เหมือนกับคนที่ล้มละลายนะครับ ถ้าในทางการเงินล้มละลาย คุณก็เป็นบุคคลล้มละลาย ไม่สามารถทำธุรกรรมทางการเงินต่างๆ ได้ ถ้าเราล้มละลายทางสุขภาพแล้ว คุณต้องแอดมิดไปนอนโรงพยาบาล คุณจะเป็นผู้ป่วยติดเตียง นี่คือสิ่งที่มันเหมือนกันกับการใช้เงินเหมือนกันนะครับ จะดีกว่าไหมครับ ถ้าเราสามารถยืดช่วงเวลาดีๆ สุขภาพดีๆของเราออกไปให้ยาวนานขึ้น ทั้งตัวเราเองแล้วก็คนที่เรารักด้วย ด้วยน้ำที่ต้านอนุมูลอิสระ และนอกจากนั้นยังมีกลุ่มโมเลกุลเล็ก แล้วก็มีความเป็นด่างด้วย ทั้ง 3 อย่างเนี่ยต้องเป็นน้ำที่ผ่านกระบวนการทางอิเล็กโทรไลซิสหรือกระบวนการไฟฟ้าโดยไม่มีสารเคมี ซึ่งจะให้ประโยชน์กับร่างกายเราเนี่ยมากกว่าน้ำทั่วๆไปเป็นพันๆเท่าเลยครับ ดื่มก่อนแก่ดูแลก่อนป่วยนะครับ และนี่คือเรื่องราวของน้ำต้านอนุมูลอิสระนะครับ กับผม CJ KangenSiam KangenSiam น้ำเปลี่ยนชีวิตครับ
Change your water, change your life. Change your water, change your life. Change your water, change your life. Change your water, change your life.